ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil เอาละครับวันนี้เรามารีวิวหนังอีกเรื่องนะฮะอย่างเรื่อง Bad Infuence รักวัยอันตราย วังวนแสนยั่วยายลูกคุณหนูกับบอดี้การ์ดหนุ่มใจร้าว ถ้าหากว่าคุณยังไม่เบื่อที่บริโภคคอนเทนต์ยั่วยวนกลิ่นอายอีโรติกติดเรทหน่อยๆจากฝั่งยุโรปแล้วก็ได้เวลาดื่มด่ำกับอีกหนึ่งรสชาติของความสัมพันธ์สุดแสนจะน้ำเน่าจากสเปนใน Bad Infuence นะฮะวัยรักอันตรายหนังโรแมนติกระทึกขวัญกับความสัมพันธ์ระหว่างต่างชนชั้นของลูกสาวมหาเศรษฐีกับบอดี้การ์ดหนุ่มใจแตกได้ก่อเกิดเป็นความลึกซึ้งที่ไม่อาจจะคาดคิดได้ เอรอสเด็กหนุ่มกำพร้าวัยคะนองที่ได้รับโอกาสให้ออกจากทัณฑสถานก่อนกำหนดนะครับเพราะได้รับการว่าจ้างจากมหาเศรษฐีให้มาช่วยปกป้องคุ้มครองลูกสาวของเขาซึ่งริสที่พบว่าเธอคนนั้นเนี่ยกำลังตกเป็นเป้าหมายของผู้ไม่หวังดีและมักจะตกอยู่ในความเสี่ยงเสมอ ทำให้เขาต้องแทรกซึมเข้ามาอยู่ในชีวิตของเธอเพื่อเฝ้าดูเธอทุกย่างก้าวแต่ถ้าว่าหนุ่มสาววัยฮอร์โมนกำลังพลุ่นพล่านที่ใกล้ชิดกันเนี่ยได้ก่อเกิดเป็นความสัมพันธ์ที่ถลำลึกนะฮะในแบบที่พวกเขาเองก็ไม่อาจจะห้ามใจได้ Bad Infuence ก็ไม่ต่างจากพวกหนังอีโรติกที่มีส่วนผสมของหนังแนวๆนี้มาหลายเรื่องแล้วนะฮะมาบำรุงแต่งออกมาเป็นเรื่องใหม่มีกลิ่นอายความลึกลับในปมต่างๆเป็นบรรยากาศรักเกินห้ามใจในวัยทีนหรือเหมือนกับความรักแตกต่างกันทางชนชั้น แต่ใดๆก็คือหนังเรื่องนี้กลับไม่สามารถจับประเด็นสร้าง story ที่แข็งแรงได้เท่าที่กับหนังเรื่องอื่นๆทำได้เลยนะฮะ โดยหนังได้ผู้กำกับหญิงอย่างโคอีวอลเลสมารับหน้าที่สร้างและร่วมเขียนบทด้วยนะฮะนั่นจึงเป็นการสะท้อนในงานสร้างที่ดีจากมุมมองของนักสร้างผู้หญิงที่แม้ว่าจะเป็นหนังอีโรติกแต่หนังไม่ได้ต้องการที่จะสื่อสารมุมมองต่างๆออกมาในลักษณะอนาจารแบบถึงพริกถึงขิงอะไรทำนองนี้ ผู้กำกับหญิงคนนี้ใช้ความละเมียดละไมร้อยเรียงหนังออกมาด้วยการใช้ศิลปะเป็นเกณฑ์หลักทำให้ภาพต่างๆออกมาเป็นหนังที่มีกลิ่นอายความโรแมนติกในความสัมพันธ์ที่ไม่หวือหวาเกินไป แต่จุดอ่อนที่สุดของเรื่องนี้เนี่ยก็คือบทหนังนะฮะที่นั่งดูผ่านไปครึ่งเรื่องแล้วก็ยังไม่สามารถหาความสมเหตุสมผลในแก่นเรื่องได้เลย การประกอบร่างของบทหนังเรื่องนี้ค่อนข้างจะสเปะสปะไร้เสน่ห์อย่างสิ้นเชิง หนังอยากจะพัฒนาระหว่างตัวละครหลักให้โดดเด่นแต่ทว่าแทบไม่มีอะไรที่เชื่อมพวกเขาให้เข้าสู่จุดที่จะปฏิปต่อกันได้แบบแยบยล กลายเป็นบทพระนางที่เต็มไปด้วยความหยั่งเชิงเต็มไปหมด ในขณะเดียวกันนะฮะทั้งพล็อตหลักและพล็อตรองของหนังเรื่องนี้เนี่ยก็แทบจะไม่มีน้ำหนักใดๆมาช่วย support ได้เลยนะฮะมีอยู่หลายครั้งที่หนังปูทางมาแล้วแต่ก็เบี่ยงเลี้ยวไปสเปซสปะอยู่กับอีกประเด็นที่มักจะหลงทางอยู่บ่อยครั้ง เมื่อจะเลี้ยวหวนกลับมาเส้นทางหลักก็เหมือนกับว่าจะต้อง มาคลำทางและเริ่มต้นใหม่อยู่บ่อยๆจนแทบจับต้นชนปลายอะไรไม่ถูกสักทางเลยนะฮะ ยิ่งเข้าสู่ช่วงไคลแม็กซ์ก็กลายเป็นจุดที่ไร้เรี่ยวแรงอย่างขาดพลังทางด้านองค์ประกอบงานสร้างก็เป็นไปตามมาตรฐานหนังสเปนทั่วไปนะฮะไม่ได้มีอะไรพิเศษใดๆและบางครั้งจังหวะในการใส่เทคนิคงานสร้างก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางมากนัก โดยเฉพาะพวก sound ดนตรีประกอบทั้งหยอดใส่เข้ามาแบบขึ้นขึ้นลงลงมาพร้อมกับท่วงทำนองเพลงสไตล์เดิมๆของหนังแนวนี้ แต่กลายเป็นรสนิยมเพลงที่ค่อนข้างซ้ำๆเดิมๆตามแบบฉบับหนังฝั่งยุโรปที่พึงมี หนังยังมาพร้อมกับ 2 นักแสดงดาวรุ่งที่ชั่วโมงบินทางการแสดงเนี่ยอาจจะยังไม่เยอะ อย่างอัลเบโต ออนโมกับเอเลีย โรเชราเคมีระหว่างพวกเขาเกือบจะเกิดประสิทธิภาพเปล่งประกายได้แล้วเชียวนะฮะ แต่ทว่าบทหนังที่แทบจะไม่ส่ง character ของทั้งคู่ได้เลย ยิ่งทำให้การแสดงของพวกเขาเนี่ยไร้เสน่ห์และไร้มิติใดๆ กลายเป็นคู่พระนางที่จืดชืดมากๆ เป็นไปตามบทที่จับเอาไว้ตามหมากเฉยๆ โดยสรุปแล้วนะฮะในภาพรวมของ Bad Infuence เนี่ยกลายเป็นหนังโรแมนติกระทึกขวัญที่ไม่มีจุดไหนที่ทำได้สุดสักทางเดียว ที่ทั้งยั่วยวนอีโรติกก็ร้อยเรียงไปไม่ถึงสักนิดหนึ่งนะฮะ ปมประเด็นของหนังก็อ่อนแอไร้ซึ่งน้ำหนักที่อาจจะสร้างความแข็งแกร่งเพียงพอไม่ได้เลย จะสร้างความสมดุลให้กับหนังก็ไม่ได้เลย สุดท้ายจึงกลายเป็นเพียงหนังที่เราก็ไม่อาจจะบอกได้ว่าอะไรคือจุดดีของเรื่องนี้ เพราะทุกๆอย่างที่หนังใส่เข้ามาเนี่ยแทบจะสูญเปล่าไปทั้งหมด เมื่อเวลาทั้งหมดกว่า 100 นาทีได้ผ่านไป และนี่ก็เป็นคะแนนที่แอดมินให้นะฮะ ภาพรวมของหนังเนี่ยให้ 4.1 เต็ม 10 การเล่าเรื่องให้ 4.6 เต็ม 10 การแสดงได้ 5.2 เต็ม 10 เทคนิคงานสร้างให้ 5.0 เต็ม 10 ส่วนบทภาพยนตร์เนี่ยรู้สึกเหมือนว่าจะเละเทะไปซะหน่อยนะฮะ ให้ 2.6 เต็ม 10 แล้วกัน เพื่อนๆสามารถให้ 1 ก็ได้นะฮะ สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้